สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ
ไอชิดกินเปลืองมากเลย
แอดชิดกินอะไรนี่
ชิดกินอะไรนี่ช่างตั้ม
ทำไมมันเป็นแก้วยาวๆแบบนี้ไง
วายที่ดีได้ตุ่มลึก
ปกติจะเป็นแก้วสั้นๆนะ
ให้ผู้ถ่าย
แก้วสั้นๆประมาณนี้เนาะน้ำมันจะเป็นสีขาวน้ำมันจะเป็นสีขาวอันนี้ทำไมมันเป็นสีม่วง
ไม่เป็นไรเนาะวายไม่เป็นไรใช่ไหมยังถ่าย
เอาไม่เป็นไร
มันไม่เห็นยี่ห้อ
อันนี้คือน้ำผลไม้นั่นแหละพี่น้อง FC เนาะไวน์ก็เขาทำมาก็มาจากน้ำผลไม้นะครับพี่น้อง FC นะ
การดื่มลง
นี่
เมนูมาเลย
เพราะว่าเรา
คือเราสั่งไว้ล่วงหน้า
มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ
อ่านคำเตือน
แก้ว
เด็กอย่า
เด็กอย่าอ่าน
สั่งอะไรอ่ะ
เรียบร้อย
คำเตือน
เพราะว่า
อย่าทานในปริมาณที่น้อย
นี่นะครับพี่น้อง FC
ไม่เหมาะ
บุคคลที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี
ไม่ใช่18ใช่ไหม
ไม่ควรดื่ม
จักรอบแล้ววะนา มันจะเป็นรอบที่สามมันจะเป็นรอบที่สาม
ไม่อ่านเฉยๆไอ้ไม่ได้กินได้จะหมดแล้วเนี่ย
ครับ FC บรรยากาศตอนนี้นะครับเนาะ
พรุ่งนี้ตื่นเช้านะคะ
ดังแป้งเลยนะครับ เป็นยังไงฮะ รสชาติเป็นยังไง
อ๋อนี่ไงแก้ววายอยู่นี่
เอาที่
ไปแบ่งแก้วใครแก้วมัน
ไปไหมแก้วใครแก้วมัน
แก้วใครแก้วมันนะครับ บริการตัวเอง
เดี๋ยวไปสั่ง
คุณแม่ไม่ให้กินเยอะไวให้กินสองซาวได้
สั่งสิ่ง
กินสั่งกินสีอีกแล้ว
มันจะได้มันจะบ่คันคอสติ
เงี้ยครับ
ฮะมันจะเกิดอาการคันคอไหมล่ะทีนี้
กระเป๋า
มากแล้วแต่บางคนชอบ ถ้าบางคนก็เขาก็จะดื่มกับ ginger ale อ่ะ ginger ale
รู้จักไหม ginger ale
น้ำโซดาที่เป็นน้ำขิงน้ำอะไรที่มันอยู่
น้ำขิงโซดาที่เป็นกระป๋อง
เขาผสม
คุณก็มาด้วยนะครับวันนี้เนาะ
จะผสมโซดา
นี่ก็มาแล้วเร็วด้วยนะครับ
ใช่ก็สามชุดไง
เขาบอกว่าสั่งสอง
สั่งสาม
สาม
พอดีเจ้าของร้านบอกว่าเดี๋ยวจะพยายามให้
เป็นสาม
เคยกินอยู่
เอาไปให้
เป็นสาม
สมัยโรงเรียนเคยเห็นเพื่อจะผสมมาให้ได้หลาย ๆ อย่าง คุยกับเจ้าของแม่ครัวแล้ว
โอ้ยไปไหว้บังเมา
ไปไหว้บังเมา
เอายื่นมีตรงนี้
มาลงเลยครับ เดี๋ยวแม่ครัวเขาจะทำออกมาให้หลาย ๆ อย่าง
นี่นะครับ FC อันนี้
ให้มืด
อันนี้โอ้ย
ได้ไหม
มันจะไม่คันคอบ่
ขอบคุณครับ
กินได้ทุกยี่ห้อ
นี่นะครับ FC
ยืมเลยว่าบริยืม
เซล
ต้มยำก็หอมยังอ่ะ
ให้แม่กินไหม
ต้มยำก็หอมมาก
เจ้าจองที่พักยัง
อ้าวตั้มไม่ได้กินบอก
ยังไม่ได้จองเลย
อ้าว
ยังไม่ได้จองที่พักเลย
นู่นน่ะ
มันจะคือโว้
หนึ่งสองนะส่วนนี้เจ
อันนั้นอาหารเจมาแล้ว
จิบเดียว พ่อ
เอาแล้วชิมแล้วทีนี้
เจ
ผมก็จะลองชิมดูนะครับ FC เนาะ
จิบเดียว
จิบเดียวมันเป็นยังไง
ทุกคนฉลองอ๋อลืมไปกินน้ำ
น้ำเปล่า
เดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวมา อยากผมเอา เดี๋ยวสั่งไปสั่งเบียร์ก่อน
โขกมาเทใส่ก็คือกันเลยนะ
นะ
เอาโขกมาเทใส่กับสีคือกันเลย
ทำไมมันเป็นแบบนี้
อะไร อะไร
เหมือนละขาวเหรอ
จะคันคอบ่วะ
กินอ่ะกินอ่ะ
เหมือนกัน
มากไหมครับ
นะ
คือใบเมา
จักมันจะเป็นยังไงมันหึ่นหึ่นไหม
ก็ยังสไปเลสสไป
มันบ่มีมันไม่ได้หวานเหมือนสบายเลย
แต่ว่ามันรสหวาน
ขอโทษ
มันไม่มีรสหวาน
ไปก่อนคนนั้นเป็นคนจ่ายเพราะว่ายังไม่ได้
อ้าว นี่เสือเลยเมื่อกี้เห็นแล้ว
สองคนนี้สองคนนี้ สองคนนี้นี่
ใครคิด
สองคนนี้นี่
ปฏิเสธไม่ได้จะปฏิเสธไม่ได้ต้อง
ดีแล้วผมทีหลังนะนี่ ผมทีหลังเลยนี่ อันนั้นลดเยอะแล้วนะ
เราฉลองดีใจได้เจอกัน
ครับผม มาครับผม อ้าวนะครับพี่น้อง โอ้โต๊ะเลื่อนแล้วนะครับมาไปแล้ว โต๊ะไหลแล้ว
เดี๋ยวไปเทใส่แก้วก่อน
นะครับลุงช่างก็น้ำเปล่าป้าเป็นผักก็น้ำเปล่านะครับ FC เนาะ
กิน
ใครบอกให้ผม
นี่นะครับ FC
แผนเราดี
คือกัน
โดน
กับรสชาติที่คู่เฮ็ด
ไอ้กู
ฮะ
ทำไมเยี่ยย้องไปบ้าน
เราจะเอาอะไรมาผลิตจะเป็นแบบนี้
หยิบ
แต่ว่ายิ่งหมักนานยิ่งดีเขาว่าไม่ใช่บอก ใช่ไหมลุง ยิ่ง
เมื่อกี้ลินทุกแก้วแล้ว ปรากฏว่าไวน์หมดพอดีขวดนี้3,000 กว่าบาทจ่ายมา
โอ้3,000
แก้วละ500
นะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยกิน
แก้วหนึ่ง500โอ้
ชิมแล้วครับ
ชิมแล้วครับ ครับ ครับ
แก้วละ
ตำเอาค่อยๆจิบเบา
แก้วละ700
ต้มยำเจ ลืมบอกเขาว่าสั่งเป็นถ้วยมาเป็นหม้อเลย
ๆเราต้องจิบนะ เราต้องจิบไปเรื่อยๆนะครับ FC
อันนี้คืออะไรครับ
โอ้เมนูก็ตามมาติดๆโอ้แกงหวาย
เจเหรอเจเจเจ
วันนั้นอาหารเจมาก่อนพี่แอนเนาะ
อ๋อเขาบอกแกงของหวานเหลือที่เดียวมา
อันนั้นคือผักบุ้งไฟแดง
พี่ว่าป้าแตนชอบไอ้แกงหวาย
นะครับพี่น้อง FC เนาะ
มันจะมีร้าน
เปพี่เป
อันนี้จานเป จานเปจานใหญ่จานกว้าง
ฝั่งนู้น
โอ้ไข่ป่องเยี่ยมบ่ เยี่ยมเมืองสกล อันนี้คือป่องเยี่ยมป่องเยี่ยมคืออะไร ป่องเยี่ยมป่องเยี่ยมคือหน้าต่างนะฮะ FC เห็นไหมป่องเยี่ยม ภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าป่องเยี่ยมไงพี่น้อง FC เห็นไหม
ตรงภูพานเหรอ
เออป่องเยี่ยมเยี่ยมเมืองสกลไงเห็นไหมโค้งปิ้งงูพี่น้อง FC โค้งปิ้งงูไง
ปิ้งงู
โค้งปิ้งงูเลย
เราผ่านบ่อยไหม
ตรงนี้คือโค้งปิ้งงูเนี่ยเขาผ่าจากมุมสูงไงเจ้าคุณ
กินได้ใช่ไหม
ไข่ป้องเงียบแปลว่าอะไร
ฮะ
ไข่ป้องเงียบแปลว่าอะไร
นี่แหละป่องเยี่ยมคือหน้าต่างไง
เอาเบียร์ไฮนิเก้น
ภาษา
อ่อนไฮนิเก้น
ภาษาบ้าน
ไฮนิเก้น
ภาษาบ้านเราภาษาอีสานบ้านเราเรียกว่าป่องเยี่ยม ป่องเยี่ยมคืออะไรหน้าต่าง
ของเพลงมันกันคอ
เห็นไหมป่องเยี่ยมภาษาบ้านเราเนี่ย
อร่อย
มันแบบ
นี่นะครับ
ดื่มไปเรื่อยๆมันก็จะรู้สึกชินกับรสชาติ ตอนนี้เริ่มชินกับรสชาติแล้ว
จะไปดมกลิ่นมันนี่กับมันนั่นกึกกอกกึกกอกคือจะกินยา
ยังไม่หมดแก้วเลยนะรู้สึกว่าตาหวานๆแล้วนะเนี่ย
ชิม ชิมแล้วก็แป๊บเดียวมัน
เปล่าง่วงนอน
คือยาเหรอคือกินเหล้าขาวนี่นะกินเหล้าขาว คือกินเหล้าขาวเลยเหรอ
โอ้เสียเสียเสีย
แต่โอเค แต่โอเคไหม
ไวเหมือนเหล้าขาว
มันวายก็อีกแบบ
แต่ว่ามัน
แต่ว่า
มันจะ
จะปลายก็อีกแบบนึงมันจะบอกฝาดฝาด
ไม่มันจะฝาดนิดหนึ่ง
ครับผม
อันนี้
ครับครับผม
ชาพนี
ครับผม
คุณนะคุณนะคุณนะคุณชายคุณชาย
ตักเอาใบเพิ่มตักกันสุกเลย
เริ่มละมุนลิ้นไปทุกทีทุกทีแล้ว
บอก
ลิ้นลิ้นลิ้นเริ่ม
เริ่มคุ้นข้าวก็มาเรื่อย
ว่าการรับรส
อะไรตักนี้เลยต้มยำ
ทำไมเป็นมารยนเห็ดเนี่ย
เขาเอาไว้ตักต้มยำ
เมาหมดเลย
ลองลองแกงก่อน
ๆเป็นพี่น้องมาแล้วแกงหวายด้วยนะครับเนาะ
วันนี้ก็น่ากิน
นี่แหละครับอาหารขึ้นโต๊ะอาหารขึ้นชื่อนะครับพี่น้อง FC นะ
อาจารย์ไหม
เย้น้ำปู
ความสนุก
เป็นหัว
เอาแล้วมาแล้วนะครับข้าวมาแล้วนะครับ FC เนาะ
เราไม่ค่อยกินข้าวเย็น
แล้วก็
นั่นคืออะไรนะ
อันนี้คือต้มยำปลาหรือเปล่า ปลาอะไรปลาคังหรือเปล่า
ผมว่าอะไรเป็นราคา
ปลาคังหรือเปล่ามืดน่าจะเนาะ
เนี่ย
น่าจะปลาคังนะครับ FC
อาจารย์แถว
ควันคุยๆอยู่นะครับนะ นี่นะครับบรรยากาศตอนนี้นะครับขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ